ครับวันนี้กับวันเปิดตัว 77 สาวงามปี 2020
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ
วันนี้ก็พบน้องๆเป็นครั้งแรกนะคะ น้องๆทุกคนก็คือสวยแล้วก็คือพร้อมทุกคนพร้อมมากๆ รู้สึกว่าปีนี้คือการแข่งขันเริ่มสูงขึ้นมากขึ้นเลยนะคะ ก็อยากเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกๆคนนะคะ
ครับผมแล้วเป็นไงบ้างครับ 1 ปีที่ผ่านมากับตำแหน่งเนาะ
1 ปีที่ผ่านมาก็ประทับใจค่ะ แล้วก็รู้สึกอยากขอบคุณพี่ณวัฒน์ขอบคุณทีมงานพี่เลี้ยงทุกๆคนค่ะ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆนางงามแม่ๆทุกคนนะคะ แล้วก็เพื่อนที่คอยสนับสนุนทำให้โก้มีวันนี้ได้ค่ะ
ครับน้องโกโก้คาดว่าจะมีงานแสดงในเร็ววันนี้ไหมครับ
ต้องรอติดตามนะคะ ตอนนี้ก็มีถ่ายละครไปบ้างแล้วค่ะ
ยังเปิดเผยไม่ได้นะหรือเปล่า
เปิดเผยได้ค่ะละครเรื่อง Lady บานฉ่ำค่ะ
เรื่องอะไรเอ่ย อ๋อครับเป็นคือเพิ่งเปิดกล้องไปนานยังครับ
สักพักหนึ่งแล้วค่ะ หนูก็ไปรับเชิญค่ะ
อ๋อเป็นบทประมาณไหนครับ
ต้องรอติดตามนะคะ จะได้ลุ้นกัน
ครับผมนี่ก็ในช่วงนี้ก็ยังมีช่วงโควิดอยู่ครับอยากให้กำลังใจกับพี่น้องคนไทยหน่อย
<laughs> ค่ะ ค่ะก็อยากเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะก็เชื่อว่าสถานการณ์จะต้องผ่านไปด้วยดีค่ะ เพราะว่าคนไทยไม่ทิ้งกันแน่นอนค่ะ
ครับสุดท้ายนี้ ฝากถึง น้องๆนางงามด้วยครับว่ามีคำแนะนำยังไงบ้างที่ว่าในที่ว่าจะช่วงเก็บตัวนี้แหละครับ
ค่ะ ก็อยากให้น้องๆทุกคนนะคะ เป็นตัวของตัวเองเลยนะคะ สิ่งแรกก็ 1เป็นตัวของตัวเอง 2แล้วก็มั่นใจในตัวเองนะคะ อย่าคิดว่ามาแข่งกับเพื่อนๆอีกหลายๆจังหวัดนะคะ ก็คิดว่าเราคิดว่าเราแข่งกับตัวเองดีกว่า แล้วก็คิดว่าอยากให้น้องๆมีความพัฒนา อยากให้น้องๆพัฒนาในเรื่องของการเดิน แล้วก็การพูดทุกอย่างเลยค่ะ อยากให้มั่นใจมากๆขึ้น แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ